เริ่มจากที่เราเปิดหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการสไลด์จากฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งขวามือของหน้าจอเรานะคะ แล้วก็กดแช่ลงไปในตัวปุ่มตรงนี้นะคะ เราจะตรงนี้นะคะ ในปุ่มตรงนี้นะคะ เราจะเลือกว่าเราจะเลือกอัดเสียงไปด้วยไหม ถ้าไม่เลือกอัดเสียงก็จะปล่อยให้มันเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าเลือกอัดเสียงก็จะแตะออกไปนะคะ แล้วทำการกดเริ่มอัดได้เลย นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเมื่อเสร็จแล้วนะคะทำการแตะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นะคะ เลือกคำว่าหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีเสียงหรือเปล่า
สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ
เสียงมันก็จะมานะคะ